ข้าวสารนะครับแล้วก็ของที่รับสถานการณ์เนี่ย ก็เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ต้องการอาหารอยู่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการตั้งโรงครัวนะครับดังนั้นก็ต้องการข้าวสารในการที่จะไปปรุงอาหารให้กับผู้ประสบภัยต่างๆครับผมแล้วก็น้ำดื่มด้วย
ค่ะวันนี้ก็เลยมาบริจาคนะคะมีส่วนช่วยอาจจะเป็นส่วนช่วยเล็กๆสำหรับเรานะแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นครอบครัวคนใต้อะก็คือไม่ไม่เคยทิ้งไม่ว่าจะหลายจังหวัดก่อนหน้านี้ที่ที่มีน้ำท่วมเราก็ได้ช่วยตลอดแล้วก็ชาวหาดใหญ่ครั้งนี้คือรุนแรงจริงๆเห็นข่าวก็นั่งร้องไห้ทุกวันนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันมันเกินที่เราเคยคาดคิดว่ามันจะเป็นไปได้แล้วแล้วตอนนี้ก็จะมีหลายคนที่อดอาหารแล้วยังค้างอยู่อยู่ในบ้านจำนวนมากถึงแม้ว่าของที่เรามอบไปคิดว่าสามารถทานได้ทันทีก็จะเป็นพวกขนมเค้กที่ฉีกซองแล้วกินได้ทันทีอะค่ะ
ขออ่านมาเหมือนเดิมเป็นฐาน
เป็นกำลังใจหน่อยลูกเป็นกำลังใจให้กับชาวหาดใหญ่หน่อยค่ะ
พี่
ขอให้ปลอดภัยลูก
ตรงนี้
ขอให้ปลอดภัยนะคะ พอดูแบบภาพเขาอาจจะร้องไห้เหมือนเหมือนเหมือนแบบดูเหมือนเหมือนดูคนสับหัวหอมเลยค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นพวกหน้าใหม่ใครว่างอยู่ มีวัดมาขอน้ำ เป็นรถ
อ๋อร้องไห้มัน
อ๋อร้องไห้เหมือนสับหัวหอม
หมายถึงน้ำตาน้ำตาไหล
รถแดง
โอ้
น้ำตาไหลเหมือนคนสับหัวหอม
ยลูกก็ช่างเปรียบเทียบนะลูกนะ
ช่วยวัดทวงน้ำที่วัดหน่อยได้ไหม
เออ แล้ววันนี้เห็นบรรยากาศคนมาช่วยเยอะมากเลยค่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
อยู่ที่ลานจอดรถค่ะ อยู่ตรงที่ลานจอดรถค่ะ
ก็ตื้นตันใจนะพี่เจมส์นะว่าคนก็ยังคนไทยช่วยกันนะคะ
แต่รถที่เป็นรถสองแถวอ่ะสีแดงอ่ะอันนั้นเป็นวัดเขามารับน้ำที่เหลือ
ใช่ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นเวลาของคนไทยทุกคนนะฮะเพราะว่าเอ่อ ผมเองนะในชีวิตเนี่ยก็เคยเจอน้ำท่วมบ้านเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบสูญเสียบ้านสูญเสียชีวิตคนในครอบครัวนะก็ยังเป็นทุกข์เลยอ่ะแล้วเนี่ยนะครับหลายๆคนนี่เรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวไม่พอนะบางทีสูญเสียชีวิตของผู้คนที่อยู่ในบ้านด้วย
เสียชีวิต โดยเฉพาะ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่มัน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 เป็นความทุกข์ที่สูงสุดแล้วล่ะผมว่า
ก็สะเทือนใจสุดก็คือเด็กเพราะว่าตัวก้อยก็ท้องอยู่ด้วยก็จะสะเทือนใจมาก เห็นภาพที่คุณบินบรรลือฤทธิ์อุ้มอุ้มเด็กทารกอ่ะเอาออกมาโอ้โหคือเริ่มตั้งร้องไห้เลยกับคุณแม่ท้องแก่ที่ที่เขาต้องคลอดก่อนคนแก่คนชราเด็กสตรีคือผู้ชายอย่างน้อย
อ่าฮะ อะไรนะ เขาใช้ฉัน อันนี้ต้องชักเลยน้ำใช่ไหม
ยังสามารถว่ายน้ำออกมาได้แต่ว่าผู้หญิงเด็ก
เคลียร์กันน้ำอยู่ใช่ไหม อ่าน้ำอ่ะ
เป็นเป็นเป็นอะไรที่มันสะเทือนใจมากอะ
น้ำใครน้ำเติมน้ำหน่อยค่ะ
อย่างอย่างของทางของท่านนะคะมีญาติมีเพื่อนมีครอบครัวที่อยู่ใต้
เวลาการจัดนะคะคนที่มาใหม่ที่เราจำเป็นต้องสลับไปมาเพราะว่า
พี่ชาย
ประสบปัญหา
เวลาเราเรียง
พี่ชาย
พี่ชายอยู่หาดใหญ่
รถบรรทุกเนี่ย
เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แต่ยังโชคดีที่จุดนั้นเนี่ยเป็นจุด
เราต้องปูฐานให้เสมอกันไม่งั้นตอนขนเนี่ยของมันจะแตกหมด ดังนั้นเลยจำเป็นต้อง
ที่สูงและเป็นจุดที่เขา
ปูน้ำข้างล่างแล้วก็ทับด้วย
อพยพไปอยู่ตรงนั้น
ถือไม้ให้โดนปาก
ของต่างๆนะคะ
นะคะก็ก็คือมีอาหารไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดอยู่ในน้ำแต่ก็มีเพื่อน
พี่ก็ถือ
ที่ อยู่หาดใหญ่นะคะแล้วก็บ้านเนี่ยคือพังเสียหายหมดแต่อย่างน้อยชีวิตเขารอดคือต้องบอกว่าก้อยเนี่ยเป็นเด็กมอ
ได้ไหม
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เรารู้จักพื้นที่หาดใหญ่ดีแล้วน้ำท่วมแบบนี้มีทุกปีแต่เราไม่เคย
อ่ะขอคนเพิ่มพี่ขอคนเพิ่มทางนี้ ขอสองแถว ขอแถวเพิ่มขอแถวเพิ่มเข้าไปได้เลยรูนี้
คิดว่ามันจะมี ที่มันใหญ่ขนาดนี้อะค่ะ
ขอแถวเพิ่มขอสองแถวครับ
เราเชื่อว่าหลายๆคนที่เขา move ไม่ทันเพราะเขาก็คิดว่า
นี่ค่ะนี่ค่ะตรงนี้เลยเข้าไปได้เลยค่ะ
ทุกปีก็ไม่เคยขนาดนี้มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
น้ำนะพี่
หลังจาก
นี่ค่ะ ก็คือหนูก็เคย หนูก็เคยน้ำท่วมเหมือนกันนะคะแต่ว่า
พี่ชายของก้อย
พี่ชายครูก้อยค่ะ
อ่า
ไม่ได้พูด
เอ่อน้อง
เดี๋ยวเขาสัมภาษณ์น้องเมดาไม่ทำอย่างนี้นะไม่ได้
เอ่อ ครอบครัว ครอบครัวผมไม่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 มีอยู่โซนนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากหาดใหญ่นะครับ ก็ยังมีภาคใต้อีกหลายจังหวัดที่ประสบนะครับ อย่างนครศรีธรรมราชก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับเอ่อโดยส่วนตัวแล้วก็ ถือว่าคนใต้ทุกจังหวัดนะฮะก็เป็นพี่น้องกันหมดครับผม
อ่าน้องเมดาให้ให้กำลังใจหน่อยลูกให้กำลังใจชาวใต้หน่อยค่ะ
ก็คือ
มองกล้อง
หนูก็เคยน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้ำท่วมแค่แบบท่วมแค่ตรง
แค่นี
แค่หน้าแข้งเองหน้าหน้าแข้งจมไปนิดเดียว
้
ก็คือแล้วก็แล้วก็ใบไม้ลอยอยู่ลอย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 
แต่ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมลูก
แต่ว่าค่ะแต่ว่าโชคดีที่หนูที่หนูเรียนเปียโนอยู่ในห้อง
อืมไม่ได้ออกไปโดนน้ำเนาะ
แล้วก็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 ไฟแล้วก็ไฟอ่ะ ไฟมันติดติดดับดับอ่ะ เพราะว่ามันโดนน้ำนิดนึงอ่ะ
โอเค
แต่ครูก้อยค่ะ
ค่ะ
ถือว่ารู้จักพื้นที่ตรงนั้นเป็นอย่างดีพอเราเห็นสภาพเป็นแบบนี้แล้ว
ใช่
เรามองว่าแบบการฟื้นฟูหลังจากนี้ค่ะ มันจะต้องให้ความสำคัญกับอะไรยังไงบ้าง
ทีมนั่งหน้าถนนนะคะ
คือคิดว่าการ
วันนี้นะ
การฟื้นฟูนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า
ประชาสัมพันธ์ไปเลยถ้าใครอ่ะทุกคนที่อยู่ในเต็นท์นี้ประชาสัมพันธ์เลยนะคะ
บ้านที่น้ำเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่น้ำมันมีดินโคลน
เราไม่รับบริจาคเพิ่มแล้วเพราะเราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้หมด
แล้วก็ ในเรื่องของไฟฟ้าในเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรืออะไรหลายๆอย่างแล้วก็ฟื้นฟูจิตใจ
อันนี้สำหรับพวกโซเชียลคนที่จะออกเดินทางมาบอกให้เขาหาดูศูนย์อื่นเลยเนาะเพราะศูนย์เนี้ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายเราต้องเคลียร์ของออก
ของหรือคนที่สูญเสีย บางคนสูญเสียพ่อบางคนสูญเสียลูก บางคนสูญเสียปู่ย่าตายายคือ
แต่ว่าหน้างานที่ริมถนนนะคะ
มันต้องฟื้นฟูในเรื่องของจิตใจด้วยนะคะ
เราจะรับถึงแค่คนที่วิ่งมาถึงแค่สามทุ่ม
คือตัวเองอ่ะเคยถามว่าเคยน้ำท่วมหาดใหญ่ไหมพี่ชายครูก้อยเคยอยู่ในจุดที่
หลังจากสามทุ่มเราไม่รับของเข้าลานเราแล้วนะคะ พี่ขอตามนี้เลยไม่งั้นคืนนี้มันไม่มีวันจบแน่นอน
น้ำท่วมแล้วต้อง ออกเดินไปให้เฮลิคอปเตอร์โยนของมาตอนนั้นเขาเรียนอยู่ม
เนาะ นะคะ
สี่ เขาเป็นนักศึกษาอยู่ที่ยว
อ่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบอกว่าครั้งนั้นหนักมากแต่ครั้งนี้
นั่นหน้าเนาะนั่นหน้าประกาศถึงริมถนนทีมให้ก้อยหน่อยว่ารับคนถึงสามทุ่มและหลังจากนั้นบอกให้เขาหาศูนย์
หนักกว่าครั้งนั้น ใช่ค่ะหนักกว่ามากค่ะ
แต่ว่า
อื่นเพิ่มเลย
บางทีมันไม่ได้แค่น้ำนะคะ บางทีเป็นบางคน
แต่ถ้าเป็นอะไรที่ของเกี่ยวกับเค้กดำถึงจะรับอย่างเดียวนะคะ
เป็น น้ำอืดน้ำฉี่อะไรเงี้ย
มีความสกปรกมีเชื้อโรค
อืมโอเค
ใช่ไหมคะ
แล้วก็อ่ะบางทีอาจจะมีประมาณแบบเป็นใบไม้เป็นแมลงอะไรลอยมาด้วย
อันตรายหลายอย่างใช่ไหมคะมีอันตรายหลายอย่าง
มีสัตว์เลี้ยงก็สัตว์เลี้ยงก็หายไปด้วย
บางที บางบางทีลูกหายด้วย
ช่วยเหลืออะไรบ้าง
ใช่ค่ะคือครูก้อยอ่ะคุยกับพี่ชายที่เป็นอาจารย์อยู่ที่มอ ถามเขาว่า
ใครเอาถุงแพ็คถุงถุงแพ็คอยู่ตรงนี้นะคะมาเบิกได้
สิ่งที่คนยังต้องการมากที่สุดคืออะไร
ใครเอาถุงแพ็คของมาเบิกตรงนี้นะคะ
เพราะว่าบางทีเราบริจาคไป
เจอแล้ว
เป็นเงินอย่างเดียวตอนนี้คือเขายังไม่ได้ต้องการ อันนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟู หรือบางทีเราช่วงแรกบริจาคข้าวสารเขายังไม่ได้ใช้ ใช่เขาก็เลยบอกครูก้อยว่าเขาต้องการน้ำดื่มกับต้องการอาหารที่ฉีกซองแล้วกินได้เลย
ถุงแพ็คของเมื่อกี้ใครมาขอเบิกนะคะพี่มีแล้วนะคะ
อ่าเช่นพวกเค้กอะไรต่างๆที่ฉีกซองแล้วกินได้เลยหรือว่า
มาเอาที่โต๊ะลงทะเบียนนะคะ
นมนมกล่องให้ประทังชีวิตไปก่อนเพื่อรอการเข้าช่วยเหลือ เราได้ฟังแบบนั้นเราก็เลยซื้อของประเภทนี้ค่ะเพื่อการบริจาคแต่ว่าล่าสุดทางพี่ชายโทรมาบอกว่าเขามีการตั้งตั้งศูนย์ทำอาหารนะต้องการข้าวสารด้วยเราก็เลยซื้อข้าวสารด้วยค่ะ
ได้ไหม ทีมข้างในมีรถไปลงของนะคะใครว่างอยู่เชิญเลยจ้า
อย่างทางครูก้อยก็มีความเขาเรียกอะไรผูกพันกับทางหาดใหญ่เนาะเราก็อยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ตอนนี้มันก็จะมีดราม่าเรื่องกู้ภัยโดนละปืนไล่ยิง
เป็นไง
โดนด่าโดนอะไรหลาย ๆ อย่างเนี้ยค่ะ เราอยากจะ
เป็นไงเธอต้องการกำ บางส่วนตรงไหนไหมไหวอยู่ใช่ไหม
สื่อสารตรงนี้ยังไงบ้าง เพราะว่ามันกลายว่า
ทุกคนไหวนะ
จิตอาสาบางคนเขาก็ถอดใจเนาะไม่ไม่เข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
คือจริงๆก็เห็นใจพี่จิตอาสาทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกคนทำเขาเรียกว่าทำงานด้วยใจ แล้วก็ไม่ได้มี คือไม่ได้ทำงานแบบว่าร่วมกันหรือประสานกันคือช่วยกันไปก่อน ช่วยล่วงหน้ากันไปก่อน เขาก็ต้องใช้ทั้งจิตวิญญาณของเขาความพยายามของเขาและแลกกับชีวิตของเขา และเขาก็มีครอบครัวของเขาเหมือนกัน ดังนั้นก็คิดว่าทุกคนที่เข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยใจเขาต้องการช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าบางครั้งโอเคน้ำมันไปกระแทกกระจกบ้างหรืออะไรบ้างอ่ะ
ทีมผ้าโอเคเปล่า
มันต้องให้อภัยต้องเข้าใจกันในในจุดนี้ค่ะ
ทีมผ้าเธอต้องการอะไรไหมโอเคอยู่ไหม
เออจริงๆผมเข้าใจทั้งสองฝั่งนะผมเข้าใจว่าการที่คนที่มีความทุกข์เนี่ย
ทุกคนโอเคอยู่ไหม อยากได้อะไรเพิ่มไหม
ไม่ได้ ทานอาหารหรือบางทีบางคนสูญเสียญาติพี่น้องแล้ว
ไม่เนาะ
มีความเครียด
เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันเกิดความเครียดที่มากมากจนแบบบางทีเอ่อการแสดงออกบางอย่างก็อาจจะอาจจะแปลกๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอให้ เข้าใจซึ่งกันและกันนะผมว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่า
มามาหาแม่
เราต้อง
ไม่เอาละ
จับมือกันฝ่าฟันไปให้ได้แหละให้รู้เลยว่าคนที่เข้าไปก็เข้าไปช่วยนะก็แล้วก็พี่ๆกู้ภัยก็ขอให้เข้าใจอารมณ์ของคนด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงขั้นใช้อาวุธนะผมว่ารุนแรงเกินไปครับ
อย่าเพิ่งหยิบนะเราจะของเข้ามาเช็คก่อนนะคะ ระวังนะคะ
หนูว่าถ้าส่วนเสีย
ส่งท้ายฝากกำลังใจให้กับ
ทุกคนใครฝากสำรวจในเต็นท์นะคะ
เป็นพูดเป็นภาษาใต้ให้กำลังใจ
เป็น
มีอุปกรณ์อะไรที่เป็นผ้าเครื่อง
เล็กน้อย
อ่า
ห่ม
พูดกลาง
อ้าวลูกให้กำลังใจ
หมอนผ้าห่มผ้าเช็ดตัว
ให้กำลังใจเลย
เคลียร์ขึ้นที่
ที่ เขาอาจจะแบบเสียใจมากเพราะว่าอาจจะสูญเสียญาติพี่น้องไปค่ะ
นั่งนะคะรีบขนออกมาตอนนี้เลยนะคะ อะไรที่เป็น
ก็คือแบบ
โอเค
ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวเสื้อผ้า
อาจจะ
หรือของอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มนะคะเคลียร์ออกมาตอนนี้เลยนะคะ
สูญเสีย พี่ๆน้องๆอะไรไปแล้วก็อาจจะคิดถึง แต่ว่าไม่เป็นไรบางคนก็อาจจะมีแบบรูปโปสเตอร์ติดอยู่บน ติดอยู่บนผนังบ้านแต่ตอนนี้มันอาจจะแบบโดนน้ำพัดพัดออกไปจากบ้านแล้วค่ะแล้วก็แบบขาดเลยค่ะเพราะทำมาจากกระดาษ
โอเค อ่าให้กำลังใจก็ผมในนามของคนใต้คนนึงนะครับก็
ใช่
ก็เป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวใต้นะครับโดยเฉพาะที่หาดใหญ่ตอนนี้เดี๋ยวว่านักนักที่สุดนะครับก็ให้ทุกคนตอนนี้อย่างเดียวเลยที่ผมว่าทุกคนต้องมีให้มากที่สุดคือกำลังใจ นะครับกำลังใจแล้วก็ผมเชื่อว่าตอนนี้คนไทยทั่วประเทศแล้วไม่ใช่ว่าเฉพาะคนใต้นะครับที่จะส่งพลังใจแล้วก็ส่งสิ่งของส่งความช่วยเหลือไปให้กับพี่น้องทุกคนขอให้ผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ให้เร็วที่สุดนะครับครับผม
แล้วก็ใครที่ว่า ต่อให้เราลงไปไม่ได้แต่ว่าน้ำใจมันไม่ได้ยุดแค่ระยะทางนะคะยังมีจุดที่ว่ารับบริจาคตรงจุดไหนที่เราไปได้ก็คือบริจาคไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินมากนะบริจาคกันได้เท่าที่ว่าเรามีกำลังอะค่ะแต่ว่าให้ช่วยรวมด้วยช่วยกันเพราะว่าหาดใหญ่อะยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากทั้งในตอนนี้แล้วก็หลังจากนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรงนะลูก
อ่าไม่ได้มองตรงมองตรง
พี่เมดาไม่ควรถอดรองเท้าแล้วรู้ไหมคะ
อ่ามองตรงมองตรง
เดี๋ยวไปดูนะเอารองเท้า อย่าแอบ